สวัสดีครับผมช่องไอป่า1994นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวครับเป็นผ้าคลุมเบาะรถมอเตอร์ไซค์นะครับหรือรถจักรยานยนต์เนาะ ก็ ไม่แพงเนาะ55 บาท เดี๋ยวลองแกะสินค้าให้ชมกันนะครับ นี่นะครับก็แกะมาก็ประมาณนี้เนาะอันนี้เป็นรถฟีโน่นะคือเบาะ เวฟมันน่าจะสั้นกว่านี้นะครับก็ ลายก็ประมาณนี้นะครับเป็น อันนี้เนาะสวมหัวแล้วก็ข้าง หนังเงาเงาประมาณนะครับ ก็ตัวเนื้อผ้าโอเคนะครับหนาปกติ ถามว่ากันน้ำไหมผมก็ตอบไม่ได้นะ นี่นะครับดูข้างหลังเป็นนี้เนาะก็คือ เหมือนจะดึงขอบมันยืดได้หน่อยนะครับ ดูลายการเย็บนะครับ โอเคนะครับก็ปกติดี สีดำล้วนนะครับ คือเป็นดึงครอบ หัวครอบหางนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรเนาะครอบอย่างเดียวเลย นะก็ โอเค ประมาณนี้เนาะนี่ผมเทสกับฟีโน่ ก็ โดยรวมก็ชิ้นงานก็โอเคนะครับเหมือน เดิมๆติดรถเนาะเป็นหนังนั่นแหละหนัง ตะคอกก็ประมาณนี้นะ คือถ้าใครบอกขาดก็สำรองได้เนาะ ก็หากใครสนใจสั่งซื้อก็กด สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ซ้ายมือในคลิปได้นะครับหรือว่ากดสั่ง ใต้คลิปได้นะครับก็ต้องขอบคุณทางร้านด้วยครับ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ